สวัสดีครับ นักเรียนที่รักทุกคนครับ ผมศักดินันท์เหมมัน ผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ ก่อนอื่น ทางโรงเรียนก็ต้องแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม และชั้นม หก ทุกคนนะครับ ที่จบการศึกษาในปีนี้ ส่วนเส้นทางการศึกษาต่อในอนาคตขึ้นอยู่กับ เป้าหมายปลายทางที่นักเรียนเป็นผู้เลือก ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความ เจริญงอกงามประสบความสำเร็จ ตามที่นักเรียนตั้งไว้นะครับ ตั้งใจไว้ ในทุกเรื่องนะครับ สุดท้ายแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจารึกตรีวัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์รับผิดชอบงานกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนค่ะ ค่ะสำหรับ การจบการศึกษาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดิฉันในฐานะที่เป็นรองกิจการนักเรียน ก็ต้องขอชื่นชมลูกๆ มสาม และมหก ที่อุตส่าห์บากบั่นภาคเพียรจนกระทั่งประสบความสำเร็จ แต่นี่ไม่ใช่เป็นตัวการันตีว่าลูก จะหยุดการเรียนรู้นะคะ แล้วอย่าลืมว่าในเมื่อลูกประสบความสำเร็จ อย่าลืมความกตัญญูลูกกตัญญูต่อพ่อแม่ กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ขอให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จในก้าวต่อไปของลูกๆ และขอแสดงความยินดีในการจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของลูกๆ ระดับชั้นมสาม และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของลูกๆมหก นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังให้ลูกๆก้าวต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณจ้ะ
สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ผมนายชุติพลเทพีหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน ครูก็ก็ขอแสดงความยินดีนะครับในเบื้องต้นกับนักเรียนที่จบม สาม นะครับหวังว่าทุกคนนักเรียนทุกคนที่จบไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเรียนสายสามัญต่อหรือสายอาชีพก็ขอให้ลูกๆทุกคนตั้งใจที่จะดูแลตนเองเพื่อที่จะมุ่งสู่ไปมหาลัยต่อไปครับ ส่วนนักเรียนระดับชั้นม หก นะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็อยู่ที่นี่เป็นเวลาระยะเวลาถึงหกปีนะครับดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะครับหกปีคนบางบางกลุ่มบางคนก็สามารถดูแลตนเองได้จนจบระดับม หก นะครับคือ ทุกอย่างที่ลูกปฏิบัติอยู่นะครับถือว่าลูกทุกคนทำได้ดีซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะมีพลาดพลั้งไปบ้างนะครับก็ไม่เป็นไร นั่นก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่งของชีวิตที่จะก้าวต่อไปในอีกระดับหนึ่งนะครับครูก็มีเรื่องที่จะอวยพรให้กับนักเรียนทุกคนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชัชนิตลักแก้ว หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้รับนะคะ ในระยะเวลาสามปีนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ นะคะ ที่นักเรียนจะนำไปใช้ในการ ดำรงชีวิตต่อไปในอนาคต อย่างเช่นการวางแผนที่จะเรียนต่อ หรือการที่จะประกอบอาชีพนะคะ เมื่อนักเรียนจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ก็ถือว่าเป็นการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน นะคะ นักเรียนสามารถที่จะไปวางแผนตัวเองได้ ดังนั้น โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์และคุณครูทุกๆคนในโรงเรียนได้ปลูกฝังทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม และความรู้ต่างๆให้กับนักเรียน ก็เลยหวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่นักเรียนได้รับจากโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์จะนำไปสู่การเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะคุณครูเป็นหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็เป็นครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะคุณครูชื่อคุณครูถาวรีชัยรัตน์นะคะ ในโอกาสนี้นะคะคุณครูก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับนักเรียนชั้นมสามและมหกที่ได้จบการศึกษาในปีนี้ทุกคนนะคะและก็ภูมิใจแทนผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนด้วยนะคะที่นักเรียนสามารถจบการศึกษา แล้วก็สำเร็จการศึกษาไปได้อย่างดีนะคะ จากประสบการณ์ที่เราอยู่บางคนเนี่ยสามปีบางคนหกปีจากประสบการณ์ที่ได้นะคะก็อยากจะให้นักเรียนเอาสิ่งดีๆประสบการณ์องค์ความรู้กิจกรรมการคบเพื่อนหรืออะไรมากมายเนี่ยให้เอาประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันฉะนั้นคุณครูขอให้นักเรียนเก็บในสิ่งดีๆไว้แล้วสิ่งที่เจอในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ทิ้งไปแล้วก็ให้เอาประสบการณ์นี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะขออวยพรนักเรียนแค่นี้นะคะก็ขอให้โชคดีและมีความสุขค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆพยอมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คุณครูทานทิพย์บุญประเสริฐ นะคะ ขอให้ลูกตั้งเป้าหมายในชีวิต ตั้งเป้าหมายในชีวิต ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะ ลูกอยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยันนะคะ แล้วลูกจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณครูก็ขออำนวยอวยชัย ให้ลูกพยอมที่รักทุกๆคน จงสำเร็จสมหวังตามที่ต้องการนะคะ ลูก ที่สำเร็จมัธยมศึกษาปีที่หกก็ให้เข้าเรียนได้มหาวิทยาลัยที่ลูกชอบ คณะที่ใช่ของลูกนะคะ และจบออกมาประสบความสำเร็จดำรงชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ด้วยความรักและความปรารถนาดีจากคุณครูทานทิพย์บุญประเสริฐ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแหม่มธมนวันเพชรเมืองนะคะ ในโอกาสที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกสำเร็จการศึกษาครูขอแสดงความยินดีกับทุกความสำเร็จของทุกๆคน ที่จะต้องก้าวไปสู่ อีกก้าวหนึ่งของชีวิต ทุกๆก้าวขอให้ทุกคนเดินไปด้วยความเข้มแข็ง ทุกคนมีความฝัน ครูเชื่อว่าทุกคนมีฝัน เพราะฉะนั้นทำอย่างไรถึงจะให้ฝันนั้นเป็นจริง ฝันของเราเป็นอย่างไร ทุกคนแตกต่างกัน ฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีความมุมานะ ที่จะให้สานฝันนั้นเป็นจริงให้ได้ ขอให้ทุกคนอย่าปิดประตูการเรียนรู้ ก้าวต่อไปให้มั่นคง เข้มแข็ง ด้วยความพยายาม ด้วยความอดทน ความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถนนเส้นทางนั้นย่อมมีอุปสรรคขวากหนาม แต่ครูเชื่อว่าทุกคนลูกศิษย์ของครูทุกคน พร้อมที่จะเดินก้าวในแต่ละก้าว และเมื่อถึงจุดหมายปลายทาง ความสำเร็จนั้นทุกคนก็จะมีแต่รอยยิ้ม ครูขออวยพร และก็รอคอยที่จะแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีอนาคตที่สดใส ชีวิตเต็มไปด้วยพลังและมีความสุข ยินดีกับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเดโชบัวทองหัวหน้าพนักงานบริการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับน้องๆนักศึกษาม สาม ม หก ที่ได้จบการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสน้องๆที่เรียนจบที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ขอให้น้องๆเรื่องเรียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่สบายใจกว่าคือพ่อแม่ของน้องๆที่ได้จบไปช่วงหนึ่งขอให้น้องๆทำตัวการศึกษาให้ดีเป็นของผู้ปกครองและของครูที่จบมาจากโรงเรียนหาดใหญ่รัฐขอให้น้องทุกคนนึกถึงแต่ว่าคือเรื่องเรียนเป็นอันดับของตัวเองเสมอขอให้นักตัวแทนของนักการขอให้น้องๆทุกคนโชคดีแล้วเรียนต่อให้จบให้เก่งเพราะเรื่องเรียนมาอันดับหนึ่งทุกครั้งถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่มีงานแล้วไปสร้างอะไรก็ได้ถ้าเรามีความรู้ขอให้น้องโชคดีหน้าเดโชก็มีอะไรมากหวังน้องแค่นั้นเลยครับขอบคุณมากครับ